รู้อะไร
ตะไก่ไปไหน ยายกลมานั่งรอตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ใช่จ้า
โอ๊ย กูบอกให้หยอดนะ
สีดิเลก
โอ๊ย
เรียกลูกชายกูมาช่วย
มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม
สีดิเลก
ฮะ มึงไม่ปล่อยกูใช่ไหม
ทำไม
ไม่งั้นกูตีมึงนะไอ้หมื่น
มาแล้วครับนี่
ฮะโอ๊ย
สีดิเลก ไอ้เฮียนี่ลูกใคร เขาเป็นใคร
ไอคนนี้ลูกใคร
มาถือเชือกลูก
โอ๊ย
เฮ้ย
กูบอกให้หย่อนนะ
ไม่หย่อน
กูบอกให้มาช่วยกูไงไอ้หมื่น
ไม่ช่วย
ไอ้หมี กูบอกว่าให้ช่วยกู
ไม่
ฮะมึงไม่ช่วยกูเหรอโอ๊ย มึงไม่ช่วยกู มึงอยากให้กูหลุดไปได้ฮะ ฮะไอ้หมื่น มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม
ไม่ช่วยแล้ว
มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าแล้ว
มึงอยากให้กูหลุดไปได้
ไม่จริงมา
มึงอยากให้กูหลุดไปได้นะโอ๊ย
เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน
ไอ้หมื่น
ไม่รู้เรื่องอะไรฮะเราทำเวรทำกรรมไว้เยอะ
อ๋อ
รู้ไหมหลายเรื่องหลายราว
หลายอย่าง
เราจะตบก็ตบตีก็ตี ตบคนนู้นตบคนนี้ตบคนนั้น
เร็ว
ตบคนนั้นตบคนนู้นตบคนนี้
ยื่นหน้าให้มันเตะสักทีนึง
เฮ้ย
มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม
มันใกล้ไป
ฮะ
ไม่
มึงเข้ามาสิ
เราไม่เข้า
อย่าให้กูหลุดไปได้นะทั้งไอ้หมื่นทั้งไอ้หมีเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมทำเธอไป
ไม่ช่วย ไม่ช่วย มึงไม่ช่วยกู
เป็นไรบ้างไหมลูก เดี๋ยวลูก
โอ้โห มี
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมนะ
โอ้ยเขียนไฟที่ปากตูดด้วย
น่าเกลียดมากเหม็นทั้งตัวเลยลูก ไปอาบน้ำนะลูกนะ
เดี๋ยว ออกก่อน
ช่วยด้วย
ไปลูกไปลูก
มันเกิดอะไรขึ้นกัน พี่หมื่น มันหมายความว่ายังไง ที่เสด็จพ่อแสงไตรภพบอกมา มันหมายความว่ายังไงกันพี่
มันมีเหตุการณ์นะสิเจ้าไม่เชื่อว่าเป็นลูกของคุณพลผาภูมิจริงๆหรือ
สิ่งเพชร
นี่เราจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ฉันสิงเพชรเป็นลูกของเสด็จพ่อแสงไตรภพไงพี่
นี่
สิ่งเพชรนะเข้าใจผิด จริงๆแล้วนะ พี่เนี่ยรู้เหตุการณ์มาตั้งแต่ต้น จนถึงตอนนี้ สิงห์เพชรอยากรู้ความจริงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าพี่พูดไปสิงห์เพชรต้องรับให้ได้นะ ไอ้หมื่นเล่า
พูดจะก็รู้เรื่องให้กูเล่า
กูไม่ได้ซ้อมในตอนนั้นน่ะ
สิงห์เพชรฟังให้ดีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในแผ่นดินเรา ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของสิงห์เพชรเอง
มันเกิดเรื่องอะไรล่ะพี่
ฟังนะ เมื่อครั้งหนึ่งในองค์แสงไตรภพ ยกทัพไปตีเมืองเชตวันเมืองเชตวันมีแม่ทัพออกมารับศึกมือหนึ่งกำดาบอีกมือหนึ่งนะอุ้มลูก เข้าต่อสู้กับกองทัพของ องค์แสงไตรภพ แม่ทัพคนนั้นน่ะ รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้จึงหนีไป จวนตัวแล้วไม่รู้จะทำยังไงเอาลูกของตัวเองเนี่ยไปซ่อนไว้ในโพรงไม้ แต่ในที่สุดก็ถูกจับตัวได้โดยองค์แสงไตรภพ องค์แสงไตรภพกำลังจะฆ่า เป็นนาทีเดียวกัน กับที่พระองค์น่ะได้ยินเสียงเด็กร้องจึงสั่งให้ทหารทุกคนออกตามหา ไปเจอเด็กนะอยู่ในโพรงไม้ สืบไปสืบมาสืบไปสืบมา รู้ว่าไอเด็กคนนั้นเป็นลูกของแม่ทัพ ก็เลยออกอุบายว่าจะเอาไอเด็กคนนั้นน่ะอุปโลกขึ้นเป็นลูกของตัวเอง และอีก20 ปีข้างหน้า จะให้ฆ่าพ่อของมัน รู้ไหม ว่าไอเด็กที่อยู่ในโพรงไม้น่ะคือใคร
ไอเด็กคนนั้นมันเป็นใครกันพี่
ไอเด็กคนนั้นก็คือเจ้านั่นแหละสิงห์เพชร ส่วนพ่อของเจ้าก็คือขุนพลผาภูมิ
เจ้ากำลังฆ่าพ่อตัวเอง เจ้าคือไอ้ทรพี ไอ้ทรพีร่มโพ
ราชบุตรสิงห์เพชร เมื่อรู้เหตุความจริง เราชั่วไปแล้วทุกสิ่ง ด้วยความหยิ่ง ยโส เคยทำกับพ่อแสนแย่ คิดแล้วคงแก้ ไม่ทัน คงตกนรก โลกกัน ไม่มีวัน ได้โผล่ กราบลาพี่น้องคืนนี้
อย่าเพิ่งลุกครับรถยังไม่มา
จบเรื่องทรพีร่มโพ
ขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่น้องหมดเวลาทำการแสดง